สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ พามาเบิ่งสวนยูคาครับ ต้นกระดาษพันธุ์ K7 นะครับ สายพันธุ์ K7 อายุ 1 เดือนกับ 3 มื้อนะครับเนาะ เท่าที่เบิ่งนี่ครับ อายุ 1 เดือนกับ 3 มื้อนี่ การเจริญเติบโตนี่ โอ้ เป็นที่น่าพอใจเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็คือการปลูกยูคาหน้าแล้งนะครับเนาะ หลังจากหมดฝน คือ มื้อที่ปลูกก็คือวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ ได้ 33 มื้อครับนี่ ยูคา 33 มื้อนี่ เท่าที่เบิ่งนี่เนาะครับเนาะ ก็คืองาม งามคักครับ ถ้าอายุส่ำนี้แล้วได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าเทียบกับมื้อที่เฮาเอามาปลูกนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ วันเสาร์นี่แหละ วันเสาร์ก็คืออีก 2 มื้อนะครับ เพราะว่ามื้อนี้วันพฤหัสบดี ผมสิมาให้ปุ๋ยทางใบเป็นครั้งแรกนะครับเนาะ ผมคิดว่าถ้าได้ปุ๋ยทางใบเข้าไปนี่ อาจจะงามขึ้นกว่านี้อีก พันธุ์ K7 เนี่ยมันจะเป็นพุ่มนะครับเนาะ เริ่มแตกพุ่มแล้วตอนนี้ เอาครับ พี่น้องท่านใด คันสนใจนะครับเนาะ ไปลองศึกษาข้อมูลเบิ่งครับ ผู้ใดมีนาเฮือ พอกระเทินไหมครับ อันนี้เป็นไฮ่นาได้เลยครับ นาเฮือ คันเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวก็ได้บ่หลายเนาะครับเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดยูคาลองเบิ่งนะ นี่ครับ ผมว่ามันน่าสนใจดีอยู่เด้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เนื้อที่ก็บ่หลายครับ ตรงนี้ครับ 2 ไร่กว่าๆ แต่ผมก็ปลูกไป 1,100 ต้นเนาะครับเนาะ ระยะปลูกก็ ระยะระหว่างแถวนี่ก็คือ 2 เมตร 50 ครับ ระหว่างต้นก็คือ เมตร 50 ครับ นี่ครับ งามครับ ถือว่างามเลยนะครับ พันธุ์นี่ ผมปลูกเป็นครั้งแรกครับ พันธุ์นี่ ผมเคยปลูกยูคา SCG มา 3,000 กว่าต้นแล้วนะครับ ก็ยังบ่งามขนาดนี้นะครับเนาะ เอา ผู้ใดสนใจก็ลองศึกษาข้อมูลเบิ่งนะครับเด้อ ผู้ใดมีที่มีทางครับ สวัสดีครับ